แล้วเราจะต้องทำยังไงเหรอคะ
คนสำคัญก็คือพญาพังคี พวกเจ้าต้องให้พังคีย่อมลดโทสะ ปลดปล่อยตัวเองจากความหัก ความแค้น และความพยาบาท การชำระล้างถึงสิเกิดขึ้นได้
แล้วตอนนี้ใครจะเป็นผู้ปลดปล่อยล่ะครับ ครูคำสิงห์หรือว่าพญาพังคี
พญาพังคีได้กลับมาเกิดเป็นคำสิง ตอนนี้ดวงชะตาของเขากำลังสิขาด บุญที่เฮ็ดมากำลังสิหมด หากเขาหมดบุญมือใด เขาสิกลายเป็นพญานาคพังคีเต็มโต เมื่อถึงเวลานั้นพญาพังคีได้ฮู้ว่าเพิ่นถูกฆ่าแล้วก็เอาเนื้อไปกิน เพิ่นอาจสิบ่ละวางความโกรธแค้น ถ้าพวกเจ้าอยากปลดปล่อยพ่อแม่ และญาติพี่น้องของเจ้าให้เป็นอิสระ ก็จงปกป้องเพิ่นให้อยู่รอดปลอดภัย จนถึงวันครบรอบวันที่เมืองเอกชะทีตาล่มสลาย กลายเป็นหนองหาน ที่กำลังสิมาถึงในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
ห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด